ได้มาใหม่เด้อพี่น้องเด้อเป็นตาเลี้ยงบ่เบิ่งซอยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นควายจอยดอกพี่น้อง ควายอึดหญ้า จอยลูกมันก็จะจอย ในท้องมันก็สมติดแล้วพี่น้อง ที่ตูนมันมันอึดหญ้าก็เลยซื้อมา ซื้อมาห้าสิบ ต้นๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันพอซื้ออยู่บ่ควายบ้านๆเฮานี่ล่ะ ความสูงนี่ก็ร้อยสามสิบขึ้นอยู่พี่น้อง มันหันจอยแห้ง ซื้อมันมาใส่หญ้าซื่อๆพี่น้อง หางก็สั้น ลูกก็น้อย ค้ำคอเดียว ห้าหมื่น เพิ่นว่าซื้อสองได้สามมาสั่นมันแม่นบ่ <laughs> มันเป็นแต่ใหญ่อยู่บ่ ยอยอ มันใหม่ๆมันยังแคะอยู่พี่น้องยังแคะอยู่ยังบ่คุ้นเจ้าของอยู่ แต่ว่าหันกินหญ้าดี ควายมันอึดหญ้า แต่ว่าก็เป็นคอกเดียวกับควายผมตัวผมซื้อมาก่อนน่ะ ควายคอกเดียวกัน แต่ว่าเขาเจ้าเอาไปเลี้ยงโลด หญ้าบ่พอพี่น้อง นี่ก็ลูกสองเลยเด้สามนี่ท้องพี่น้อง จอย ผมไปเห็นมันผมก็เลยดิโตนมัน ก็ลองซื้อมันมาลองมาซื้อลองเบิ่งพี่น้อง คือสิบ่ลุบดอกเนาะ มาเลี้ยงมันก็สิบ่เป็นบ่ห้าหมื่นกว่าก็สิบ่ได้กำไรบ่พันสองพัน แต่ว่าก็บ่แม่นมาซื้อมาบ่แม่นมาเลี้ยงเอากำไรเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเอามาเฮ็ดแนวว่าซั่น มันสิคือบ่ มันไปซื้อควายพันธุ์มันแพง หาเอาควายบ้านๆเฮานี่ล่ะ คอยเอามาพัฒนาเอาว่าซั่น ตัวผมได้มาที่แรกนั่นก็บ่ลื่นกันปานใดดอกพี่น้องที่แรกก็ก็โครงสร้างก็ใหญ่กว่านี้อยู่ แต่ว่าความสูงก็สิไล่เลี่ยกัน ซื้อมาที่แรกก็จะจ่อยคือกันตัวนั้น แต่บัดนี้ใหญ่ตันจิเลยพี่น้อง นี่แหละพี่น้องซื้อมาใหม่ๆซื้อมามื้อฮอดมื้อเช้า มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งนำว่ามันสิคือบ่มันสิเป็นควายบ่ <laughs> นี่สิเป็นแบ่ มันน้อยหลายมันเป็นแบ่เด้เนาะพี่น้องเนาะในลูกมันเห็นไหม ลูกมันเขาคาคาคืบแล้วพี่น้องมึงดูหน่อย สร้างมันดอกมันใหญ่กว่าแบ่อยู่ มันก็สิบ่ได้บ่เลี้ยงไปมันก็สิบ่มีลูกแต่เขียดแต่หน้ามันยังมีลูกเนาะพี่น้องเนาะ อันมันก็สิใหญ่กว่าเขียดแต่หน้าอยู่ตัว ควายอึดหญ้าเบิ่งมันเหล่าแน่หญ้าแก่ๆมันก็กิน ผมสิเอามาลองให้มาให้มันหัดให้มันกินหญ้านี่เปีย แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันยังบ่กินอยู่ กะว่าให้มันติดหญ้านี่เปียก็มาจังมาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิเป็นจั่งซี้บ่ ความสูงก็ยังทันได้วัดคักดอกพี่น้อง คร่าวๆไว้ก็ร้อยสามสิบกว่านี่แหละผมว่า บ่เกินร้อยสามสิบสามบ่ สามสิบสองสามสิบสามนี่แหละ ปานควายน้อย ควายมันหลังเป็นเสียพี่น้อง หางก็สั่น หางลูกแห้งว่ามัน พอแกดแดดนี่ แต่ว่าก็สิเป็นตาใหญ่ไวอยู่พี่น้องเป็นตาอ้วนไวอยู่ เพราะว่ามันกินหญ้าเก่งไหม กินหญ้าเก่งเล็มหญ้าดีเพราะมันอึดหญ้า แต่พัดเป็นควายมาบ่เคยกินอิ่มจักเที่ยพี่น้อง ก็สิมาน้ำผมนี่แหละมันก็สิสวงสิเต็มแน่ หญ้าก็สิมีวิตามินขึ้นจังหน่อย แต่มันมาใหม่ๆมันก็กินหญ้าธรรมดาอยู่หญ้าธรรมชาติอยู่ เดี๋ยวผมยังสิมาหัดให้มันกินหญ้านี่เปีย ช่วงนี้เอาให้มันก็บ่กินดอก เดี๋ยวเอาถิ่มใส่ห้างไปคู่มือมือเล็กน้อยๆ สับเป็นท่อนซะก่อนทีแรก หาหญ้าอ่อนๆสับเป็นท่อนให้มันซะก่อน บัดหลังจากมันกินหญ้าเป็นท่อนเก่งแล้วบัดนี้ก็จัง มาสับ สับมุนๆแล้วก็เอาเป็นท่อนข้างหน้า ข้างหน้าไว้ให้มันกินหญ้าสับ หลังจากมันกินหญ้าสับแล้วปุ๊บบัดนี้ ก็ลงห้ำพี่น้อง ลงลงห้ำบางๆ ห้อยบางๆพอให้มันเลี่ยพอมันติดกินยังหน่อย บัดมันกินห้ำแล้วก็ค่อยเพิ่มห้ำขึ้นห้ำขึ้นก็ หลังจากมันกินติดทั้งห้ำทั้งหญ้านี่เปียแล้วบัดนี้ มันสัตว์ได้บาดพี่น้องมันสิใหญ่ขึ้นคลุนคลุนขึ้นโลดเดี๋ยวนี้มันยังหันได้เฮ็ดอีหยังอยู่ เขาเพิ่งมาฮอดมื้อเช้า ยาฆ่าพยาธิยาถ่ายพยาธิก็ยังบ่ฉีด ก็สิมาฉีดยาฆ่าพยาธิเพิ่นแหน่ มาฉีดวัคซีนให้เพิ่นนำ วัคซีนปากเท้าเปื่อยมันใกล้ถึงเวลาฉีดแล้ว ก็สิฉีดยาถ่ายพยาธิ ลำไส้ พยาธิผิวหนังลูกมันนั่นก็สิ ฉีดแล้วก็สิกรอก ดองเชี่ยก็ห่อใส่เงียว <laughs> พี่น้องเอาใส่เงียว รุ่นนี้มันต้องดองใส่เงียว กอกเศร้ากอกแรงกอกเศร้ากอกแรงจักอาทิตย์หนึ่ง อันดองน้ำธรรมดาเอาบ่อยู่ได้พี่น้องต้องใส่เงียว เงียวคนนี่แหละพี่น้อง ดองใส่เงียวคนละกอกมันนี่ เดี๋ยวมันสิเปลี่ยนสีเลยพี่น้องเนื้อมันสิ เต็มหมดน้ำแข็งน้ำขามันอันนี้มันมีแต่ กระดูกกับหนังห่อไว้ซื่อ แต่ก็ยังดีมันเป็นควายที่ว่าเล็มหญ้าดีพี่น้อง มันก็ซอยตัวเองอยู่ แต่ว่ามันหันบ่มีหญ้าอยู่โคก ขนาดยามฝนยังจอยซ้ำไปแล้วก็เสริญสิยามแล้งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าตอนแล้งนั่นจอยกูนี่อีกเด้ บ่มีฮอดอันเกลือแร่ในตัวมันนี่ไขมันบ่มีเลย ก็สิได้ให้มันเอาเอาเกลือแร่มาให้มันเลียแหน่ พวกอาหารเสริมพวกแหน่ก็สิบำรุงมัน ก็สั่นบ่ใหญ่เด้ คันเฮาเฮ็ดให้มันเถิงแล้วก็ซ้ำสูบซ้ำสูบลมล่ะพี่น้อง ซ้ำสูบลมใส่นี่แหละ แต่ว่าช่วงนี้มันมาใหม่ ให้มันกินหญ้าธรรมชาติไปก่อน เดี๋ยวมัน ติดหญ้าเนเปียให้จังสูบลมใส่มัน ไม่ยากดอก เฮ็ดให้งัวอ้วนเฮ็ดให้ควายอ้วนบ่แม่นงัวเฮ็ดให้ควายอ้วน ขอแต่ว่าให้มันกินหญ้าให้ก็พอ นี่เพิ่งอิ่มพี่น้องเห็นบ่สวงเต็มแล้วนี่ แต่คู่มือนี่โอ้ยสวงมันบ่ได้เต็มเด้พี่น้อง ก็มาล้างเพิ่นออกแน่ก็เกลี้ยงแน่แต่เก่านั่นสนิมกินเต็มตัวนึงมันเป็นสนิม เพิ่นบ่ขัดบ่ล้างจักเที่ยอันนี้ก็ยังสีสนิมอยู่ตัวมันยังออกสีสีสนิมอยู่ เลี้ยงหญ้าเลี้ยงเลี้ยงหญ้านั่นก็สั่นบ่อ้วนได้มึง เดี๋ยวบ่ฮอดอาทิตย์ดอกมันก็สิกินยาเนเปียได้หันกินยาเนเปียได้นี่ บ่ห่วงเลยพูนลูกมันน่ะ ซ้ำแบ่นี่พี่น้อง ในท้องก็มีอีกนี่นี่ลูกในท้องน่ะ หันบ่หันบ่อันรีบอันบำรุงนี่ลูกในท้องสิบ่ใหญ่เลยพี่น้องสิหลอดเลย ก็เบิ่งในลูกตัวนั้นบ่ได้กินนมนมบ่พอ ก็หลอดปอดป่อง ควายเป็นแต่ใหญ่อยู่ แต่ว่ามันบ่พอหญ้าซื่อๆพี่น้อง ก็จังมารอลุ้นมึงเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิใหญ่บ่ เดี๋ยวมันตึงๆขึ้นได้จักอีกจักหน่อยผมก็สิลงคลิปให้เบิ่งใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ